สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบอยชาโคจะพามารีวิวอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งสีที่ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับผมแล้วก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับเป็นแคปยอดฮิตนะครับผมมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นตัว XL+ Sport นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีแต่เกียร์ manual นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมรุ่นนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่160แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่385นิวตันเมตรเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนั่นเองนะครับผมมาดูการเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้านี่เลยนะครับจะเป็นในเรื่องของกระจังนะครับตัวนี้เป็นกระจังแบบตะแกรงกระจังยอดฮิตนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีตัวหนังสือได้นะไม่ว่าจะเป็นสีแดงแบบนี้หรือว่าจะเป็นสีขาวสีดำแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยหรือว่าลูกค้าไม่ชอบเป็นตัว FORD จะเป็นรูปม้าเราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับผมเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของมิติตัวบนกระจังก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวหนังสืออะคริลิกนะครับที่เพิ่มขึ้นมาคำว่า Ranger ตอนนี้เราแปะนูนเพื่อให้มันมีมิติมากขึ้น มันจะได้รับกับตัวหนังสือครับมันจะได้ดูแบบดุดันมากขึ้นนะครับผม ด้านบนฝากระโปรงตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสกู๊ปนะครับสกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ป two-tone ก็คือจะตัดสีให้มันเข้ากับตัวรถแล้วก็มีสีด้านตรงนี้ให้ดำด้านให้ตัวนี้สกู๊ปก็มีหลายแบบเช่นเดียวกันตัวนี้เขาเรียกทรงเตี้ยนะจะมีทรงเตี้ยทรงสูงแล้วก็สกู๊ปใหญ่แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผม ด้านหน้าก็จะต้องครอบไฟหน้าก็ต้องให้เช่นเดียวกันให้มันรับกันให้หมดนะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วล้อนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด6นิ้วนะครับแบบมีหมุดตัวคิ้วล้อตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีแบบว่า3นิ้วก็มีแบบไม่มีหมุดก็มีแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับถ้าจะให้พอดีพอดีเนี่ยบอยแนะนำเป็นตัว6นิ้วก็จะสวยนะครับผม ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของแม็กนะครับตัวนี้ เป็นแม็กขนาด16นิ้วเป็นลายดอกไม้นี่ก็ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับรัดกับยางฮันคุกนะครับขนาดยางตัวนี้เป็น265 70 R16 นะครับผม ถัดมาด้านข้างบ้างเลยตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วกันสาดตัวนี้ก็แถมให้ทั้ง4ชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นคนนั่งคนขับหรือว่าด้านแคปเราก็ให้ทั้ง4ชิ้นนะครับด้านบนก็จะเป็นราวหลังคาตัวนี้ราวหลังคาเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะจะเป็นกาวสำเร็งแล้วก็ยิงซิลิโคนเอาตัวนี้จะติดเพื่อความสวยงามนะครับผมตัวนี้ราวหลังคาเรามีให้เลือกจะเป็นสีดำหรือสีบอลลูกค้าเลือกเอานะครับตัวนี้เป็นสีดำนะ แล้วก็ในเรื่องของเบ้ากันรอยมือจับก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะกันรอยไปด้วย นะครับ สติกเกอร์ ยอดฮิตตัวนี้ลายนี้สวยตัวนี้จะเป็นคำว่า Ranger นะครับผมแล้วก็มีศาสตร์โคนนิดหน่อยตัวลายสติกเกอร์ก็มีให้เลือกประมาณ30ลายนะครับแล้วก็ลูกค้าจะเลือกมาให้บอยตัดเองก็ได้นะครับผม ท้ายกระบะตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ roll bar เหล็กแขนยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ ชื่อแบรนด์นะจะเป็น Outlander นะครับ ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดเป็นตัวตะแกรงได้นะ แต่ตัวนี้ลูกค้าไม่เอา ลูกค้าก็อยากปล่อยโล่งๆนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของข้อฝาถังนะครับ ตัวนี้ข้อฝาถังก็จะมีสัญลักษณ์ Ranger ให้ด้วย นะครับ แล้วก็ของ Ford นะครับ เราสามารถ เติม B20 ได้แล้วนะ B20 เราก็เติมได้นะครับ ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็เติมแบบนั้นได้เลยนะครับ B20 ก็รองรับนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังคร่าวๆนะครับ ชุดแต่งแบบนี้จะเป็นชุดแต่งยอดฮิตนะ ตัวนี้ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วย แล้วก็ในเรื่องของข้อไฟท้ายเราก็มีให้นะครับ เบ้ารองกันรอยนะครับ ตรงฝาท้ายกระบะเราก็มีให้นะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ แล้วก็กันชนนี้ก็จะเป็นกันชน ตัวนี้ไม่แถมนะ ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับผม เราใส่ให้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในนะครับ ลูกค้าอยากจะเห็นด้านในบ้างแล้ว นะครับ เรามาดูด้านในเลย เป็น Open Cab นะ Ford จะเป็น Open Cab เป็นต้นตำรับเลยนะครับ cab เปิดกว้างนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบาะ cab ให้นะ ตัวนี้เบาะ cab โซฟานิ่มๆให้เลย นะครับ เรามาดูออปชันด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์ไฟหน้าดูยุโรปขึ้นหน่อย ดูไฮโซหน่อย เปิดปิดด้านนี้ได้เลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ จะเปลี่ยนคลื่นวิทยุรับสายเข้ารับสายวางสายด้านนี้ได้เลย นะครับผม หน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ แบบ touch screen นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ที่จะออกรถนะครับ แคปไว้ใช้งานแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ บอยแนะนำเป็นตัวรุ่น XL Passport ตัวนี้นะครับ ใช้เงินออกรถไม่ถึง 30,000 เลยอ่ะรุ่นนี้จะแต่งอยู่ประมาณถ้าบอกโปรโมชั่นตอนนี้เลย 29,900 บาทนะครับผมตัวนี้แต่งแบบนี้ให้เลยนะครับ ออกไปใช้งานได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับบอยฝากกดติดตามนะครับ Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับเผื่อมีคลิปอะไรบอยแนะนำมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ จะได้เห็นกันนะครับผมสุดท้ายนี้บอยชาโคขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ